เพียงเดือนที่สามหลังจากร่วมงานกับบริษัท ผู้นำรายใหญ่ของบริษัทมาพบฉัน เขาโน้มตัวมาใกล้หูฉันแล้วพูดว่า ฉันสามารถบอกเขาได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ แต่ฉันเหยียบแตงโม ลื่นเร็วกว่ากระต่าย ใครๆก็บอกว่าใจฉันสูงเท่าฟ้า คุณสมควรที่จะยากจนและเป็นโสด แต่ฉันเชื่อมั่นอย่างยิ่ง หัวใจไปไหน ความรักเบ่งบานเหมือนดอกไม้ ทุกการรอคอยด้วยความรักใคร่ เวลาก็จะดำเนินไปตามนั้นในที่สุด ฉันเพิ่งเข้าร่วมบริษัท จัดให้มีการฝึกงานในระดับรากหญ้า เดือนที่สามหลังจากเริ่มทำงาน คุณนิวผู้บริหารระดับสูงของบริษัทมาพบผม ในห้องทำงานของเขา ฉันกลัวมากจนไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมอง ข่าวลือ อำนาจของบริษัทก็กระจุกอยู่ในมือของเขา จริงจังและรุนแรงมาก เสี่ยวเกา คุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับงานเมื่อเร็วๆนี้ คุณยังสามารถปรับตัวเข้ากับมันในระดับรากหญ้าได้หรือไม่ เขานั่งอยู่หลังคอมพิวเตอร์ รอยยิ้มใจดีบนใบหน้าของเขา พูดช้าๆ ดี ขอบคุณสำหรับความห่วงใยของผู้นำ รอยยิ้มของเขาเหมือนสายลมฤดูใบไม้ผลิ คลายความตึงเครียดของฉัน เสี่ยวเกา ฉันอ่านเรซูเม่ของคุณแล้ว เป็นเลิศในมหาวิทยาลัย บริษัทของเราได้คัดเลือกบุคลากรมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฉันจัดการกับมันอย่างสุภาพ ระหว่างรอเขาไปถึงจุดอย่างรวดเร็ว ฉันไม่เข้าใจจริงๆ ใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้ว ทำไมคุณถึงพาฉันมาที่นี่ เป็นไปได้ไหมที่คุณกำลังพูดถึงการมอบหมายงานให้ฉัน หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเงินเดือนฝึกงาน ไม่ว่าอันไหนก็ตาม ฉันตั้งหน้าตั้งตารอมันมาก แต่ใครจะรู้ แค่อยู่ในสายตาที่คาดหวังของฉัน นายหนิวลุกขึ้นยืน มาอยู่เคียงข้างฉัน แล้ว เขาวางมือขวาที่อ้วนท้วนและมืดมนไว้บนหลังมือของฉัน เสี่ยวเกา คุณเป็นชาวต่างชาติ ที่นี่มันเหงาใช่ไหมล่ะ หากคุณมีปัญหาหรือความต้องการใดๆ คุณสามารถบอกฉัน ฉันตกใจมาก เหมือนโดนไฟฟ้าช็อต ดึงมือของคุณออกจากใต้เขา วางไว้ด้านหลังของคุณ วัว นายนิว ฉันสบายดี ขอบคุณสำหรับความกังวลของคุณ หัวหน้าทีมหลี่จากเวิร์กช็อปนั้นยังคงรอฉันอยู่ที่ชั้นล่างและบอกว่าเขามีการเตรียมงาน หากคุณไม่มีอะไรทำ ฉันจะลงไปก่อน ที่เสร็จเรียบร้อย เหมือนทาน้ำมันที่ฝ่าเท้าเลย หลุดออกไป ด้านหลัง ได้ยินเสียงของนายหนิวชัดเจน เสี่ยวเกา ฉันจะส่งข้อความถึงคุณในคืนนั้น ฉันวิ่งจากชั้นสิบไปชั้นหนึ่งอย่างเร่งรีบ ฉันไม่กล้าแม้แต่จะขึ้นลิฟต์ ฉันกลัวว่าฉันจะช้าลงหนึ่งก้าว นายนิวไล่เขาออกไป ฉันเพิ่งมาถึงชั้นล่าง จากนั้นฉันก็เห็นอาคงเดินออกมาจากห้องอาหาร จู่ๆหัวของฉันก็ใหญ่ขึ้นอีกครั้ง ตั้งแต่ฉันมาที่บริษัท ผู้ชายคนนี้ไม่เคยทิ้งฉันไว้ตามลำพังสักวัน เสี่ยวผิง บังเอิญเจอกันที่นี่ คุณกินอะไรหรือยัง ฉันได้ยินมาว่ามีถนนขายอาหารเปิดอยู่ที่ถนนอีส แนะนำอาหารอร่อยๆมากมาย ทำไมไม่ไปที่นั่นดูล่ะ ฉันขยี้คิ้วที่บวมของตัวเอง ขอขอบคุณอย่างอดทน วันนี้ฉันนัดกับกิลเลียนเพื่อทานอาหารเย็น ลาก่อน กิลเลียนเป็นเพื่อนร่วมห้องของฉันที่อาศัยอยู่กับฉัน เพื่อนร่วมงานของฉันด้วย ที่เสร็จเรียบร้อย เหมือนได้ทาน้ำมันที่ฝ่าเท้าอีกครั้ง หนีไป แล้วจะไปกินข้าวที่ไหนล่ะ ไปด้วยกันเลย ด้านหลัง เสียงของอาคงสะท้อนผ่านเมฆ ฉันแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินอะไรเลย วิ่งไปที่มุมบริษัท หอบ แล้ว เหมือนโดนกระแทกเลย ฉันกลับหอพักด้วยความสลดใจ คุณได้รับการอนุมัติจากเจ้านายของคุณหรือไม่ กิลเลียนมองมาที่ฉันด้วยสีหน้าแย่มาก มานั่งกับฉันบนโซฟา เปิดทีวีจอใหญ่ที่เปิดมาอย่างน้อยยี่สิบปีแล้ว ฉันถอนหายใจ ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน คุณทานอาหารเย็นแล้วหรือยัง กิลเลียนมองมาที่ฉันและไม่อยากพูด เปลี่ยนหัวข้อแล้ว หยุดกิน ฉันจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในภายหลัง ฉันพูดอย่างขี้เกียจ การรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นไม่ดีต่อสุขภาพ และมีคุณค่าทางโภชนาการมากเกินไป หรือ ฉันจะพาคุณไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหัวปลาบนถนนคนเดิน เมื่อมองดูรอยยิ้มอันอบอุ่นของกิลเลียน ฉันระบายยิ้มแล้วพยักหน้า แต่เราเพิ่งเดินลงไปชั้นล่างถึงหอพัก คงมาหาเขา ฉันไม่ได้ทานอาหารเย็นเช่นกัน กิลเลียน ไปด้วยกันเลย กิลเลียนมองดูใบหน้าที่ยาวเหยียดของฉัน เขินอายมาก แต่ดูสิฉันไม่ได้หยุด ฉันแค่บอกว่าคุณจ่ายบิล แน่นอน อาคงรู้สึกเหมือนเขาได้รับใบอนุญาต ติดตามเราอย่างมีความสุข หลังจากรับประทานผงหัวปลาแล้ว กงบอกว่าเขายังคงอยากเดินเล่น ฉันเพิ่งหาข้ออ้างที่จะกลับหอพักก่อน ตอนที่ฉันกำลังเตรียมตัวอาบน้ำ กิลเลียนและเอคงกลับมาแล้ว อากงยิ้มตลอดเลย เขาถือช่อกุหลาบและกล่องของขวัญอยู่ในมือ เสี่ยวผิง ฉันได้ยินมาว่าวันเกิดของคุณกำลังจะมาถึงเร็วๆ นี้ ฉันซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณ กงวางกล่องของขวัญไว้ในมือตรงหน้าฉัน ฉันมองดู มันเป็นหวี กิลเลียนยิ้มและไม่พูดอะไร เวลาว่างก็เก่งนะ เธอไม่รังเกียจอากงที่ไล่ตามฉัน เขายังทำงานด้านอุดมการณ์ของฉันด้วย แต่ พี่อากงอ ฉันยอมรับความปรารถนาของคุณ แต่ฉันไม่สามารถรับของขวัญของคุณได้ ฉันเพิ่งเริ่มทำงาน ฉันยังไม่ได้คิดที่จะปักหลักที่นี่เลย ดังนั้น ฉันกลัวเธอผิดหวังจึงหยิบดอกไม้มา แต่ฉันไม่ได้เอาหวี เสี่ยวผิง ฉันรู้ว่าสภาพของฉันไม่ดีนัก แต่ฉันก็ทำงานหนักเช่นกัน สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ฉันสำรวจบ้านแล้ว จ่ายเงินมัดจำแล้ว ถ้าคุณต้องการ ฉันเขียนชื่อคุณได้อีกแล้ว ฉันปวดหัวยิ่งกว่านี้อีก พี่อากงอ ฉันยังไม่ได้คิดจะซื้อบ้านแต่คำพูดของฉันยังไม่ได้พูด ฉันได้ยินอาคงเริ่มสูดจมูก เขาร้องไห้อีกครั้ง สามวันที่ผ่านมา ฉันไม่ตกลงไปกินข้าวเย็นกับเขา แต่ถ้าผมปฏิเสธมันก็ออกมา เขาร้องไห้ กิลเลียนบอกฉัน กงมีอายุได้ยี่สิบหก ปี นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมีความรู้สึกกับผู้หญิง ดังนั้น เมื่อลงทุนแล้ว ดูเป็นที่รักใคร่มาก ฉันตระหนักได้ว่าฉันทำให้หัวใจของชายร่างใหญ่คนนี้แตกสลายอีกครั้ง ฉันรีบเปลี่ยนมันเป็นวิธีพูดที่ไพเราะ พี่อากงอ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ฉันแค่พูด ฉันต้องการเวลา ฉันเพิ่งมารับงานใหม่ของฉัน ฉันไม่อยากพูดถึงความสัมพันธ์ในตอนนี้จริงๆ ดังนั้น ฉันไม่ได้พูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับคุณ ขณะกำลังเกลี้ยกล่อมเด็กฉันก็ยื่นทิชชู่ให้เขา จากนั้นเขาก็แสร้งทำเป็นมีความสุขและหยิบหวีขึ้นมา ทำไม ฉันเหนื่อยมาก ในที่สุดก็เกลี้ยกล่อมอาคงออกไป ฉันเพิ่งอาบน้ำและนอนอยู่บนเตียง โทรศัพท์สั่น เสี่ยวเกา เราไปเดินป่าด้วยกันในช่วงสุดสัปดาห์ได้ไหม ข้อมูลของนายนิว ทันใดนั้นม้าหญ้าและม้าโคลนจำนวนหมื่นตัวควบมาเข้ามาในใจของฉัน ลองคิดดูสิ ฉันตอบว่าขอบคุณคุณนิวสำหรับความรักของคุณ แต่ฉันได้นัดหมายกับแฟนของฉัน ฉันอาจจะไปบ้านเขาเพื่อกินข้าวเย็นกับพ่อแม่ในช่วงสุดสัปดาห์ นายนิวตอบว่าอ๋อ แล้วคุณจะสนุก ฉันถอนหายใจ แล้วฉันก็เกิดความกังวลใหม่ ฉันจะหาแฟนได้ที่ไหน สามในที่สุดก็นอนหลับฝันดี ฉันเพิ่งกลับถึงหอพักหลังจากเลิกงานในวันรุ่งขึ้น ฉันพบอาคงกำลังรออยู่ที่ประตูหอพักอยู่แล้ว เสี่ยวผิง พ่อแม่ของฉันจะมาช่วงสุดสัปดาห์ ฉันบอกพวกเขาเกี่ยวกับคุณ กินข้าวกับพ่อแม่ฉันหน่อยได้ไหม ฉันตะลึงทันที ฉันโกหกและอยากกินข้าวเย็นกับพ่อแม่ของแฟน แต่ฉันยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนอากงเป็นแฟนฉันจริงๆเสี่ยวผิง ไม่ต้องกังวล แค่แกล้งหลอกพ่อแม่ เมื่อวานคุณบอกว่าคุณต้องการเวลา มันไม่สำคัญ ฉันจะรอคุณ รอให้คุณริเริ่มที่จะยอมรับฉันสักวันหนึ่ง จู่ๆวิหารของฉันก็กระโดดอีกครั้ง พูดตรงๆ ฉันกลัวความคิดเพ้อฝันแบบนี้จริงๆ เด็กชายตัวใหญ่ที่ไม่สามารถไล่ล่าหรือดูได้ ฉันไม่ต้องการ ไม่อยากโตกระทันหัน เสียงเรียกเข้าที่คมชัด ช่วยฉันไว้ทันที ปรากฏว่าฝ่ายทรัพยากรบุคคลแจ้งให้ฉันไปที่บริษัทระดับสูงในช่วงบ่ายเพื่อเข้าร่วมการฝึกอบรมแบบปิดครึ่งปี ฉันจะไปสอบการต่อสู้ วางสายโทรศัพท์ ฉันกดความปิติยินดีในหัวใจของฉัน พูดอย่างช่วยไม่ได้กับเอคองดูสิ ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากต้องไป ใบหน้าของคงก็มืดลง แต่คราวนี้ น้ำตาไม่ไหลในดวงตาของเขา เขาเพียงแค่หันหลังกลับและจากไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ฉันฮัมเพลงทันที เก็บกระเป๋าอย่างมีความสุข เตรียมตัวเดินทางภาคบ่าย เวลาผ่านไปเร็วมาก การฝึกครึ่งปีจบลงอย่างรวดเร็ว ฉันได้เข้าร่วมการแข่งขันในนามของบริษัท ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน พร้อมเหรียญเงิน การพัฒนาอาชีพของฉันราบรื่นขึ้นมาก ทันทีที่ฉันกลับถึงบริษัท ฉันตัดสินใจเกี่ยวกับตำแหน่ง เงินเดือนก็เพิ่มขึ้นสองเท่าเช่นกัน สิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจก็คือ กงลาออก เขาออกจากบริษัท เตรียมตัวสอบอย่างเต็มกำลัง ในที่สุดก็ได้เข้ารับราชการแล้ว เกาเสี่ยวผิง คุณเสียใจที่พลาดเอคงหรือไม่ ตอนนี้เขาเป็นข้าราชการแล้ว วันเกิดตรงกับวันคริสต์มาส เพื่อนร่วมงานกลุ่มหนึ่งช่วยฉันจัดงานเลี้ยงวันเกิด ในงานเลี้ยง กินเลี่ยนถามฉันอย่างลับๆ ฉันจำฉากที่เอคองบันทึกค่าใช้จ่ายทุกจังหวะอย่างระมัดระวัง จากนั้นเขาก็ส่ายหัว จริง อาคงเป็นเด็กดีจริงๆ แต่เรื่องของโชคชะตานี้ ไม่ใช่ว่าคุณดีหรือฉันดี สามารถอยู่ด้วยกันได้ ไม่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม พบกับคนที่ใช่ มันไม่ใช่ความรักที่ถูกต้อง แล้วคุณล่ะชอบผู้ชายแบบไหน กินเลี่ยนกระพริบตาโตของเธอแล้วมองมาที่ฉันอย่างสงสัย ชั่วขณะหนึ่ง ทุกคนรอบข้างก็เงียบลง ทุกคนมุ่งความสนใจไปที่ฉัน ใช่ ฉันชอบผู้ชายแบบไหน ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป เด็กผู้ชายที่ฉันปฏิเสธ ยกเว้นอาคม อย่างน้อยสี่หรือห้าเพิ่มเติม หลายคนเป็นเพื่อนร่วมงาน บางคนเป็นคนที่ฉันรู้จักภายนอก แต่ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง สามารถให้ความกระตือรือร้นเล็กน้อยแก่ฉัน จริงๆแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเหมือนกัน สิ่งที่ฉันรู้ก็คือฉันไม่อยากพูดถึงความรู้สึกตอนนี้ ฉันเอียงหัวและคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า เสี่ยวผิงก็ดูสวยนะ เป็นเรื่องปกติที่จะเลือกผู้ชายที่มีคุณภาพ เพื่อนร่วมงานที่อยู่ข้างๆฉัน ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับฉันพูดเหมือนจะช่วยเหลือฉัน ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย หน้าตาที่เข้าใจมาก แต่ความเหงาหลังความเร่งรีบก็ยิ่งเหงามากขึ้น หลังจากกลับมาถึงหอพักแล้ว มองพระจันทร์เต็มดวงบนท้องฟ้า ฉันจมอยู่ในความเหงาอีกครั้ง ในช่วงครึ่งปีที่ฉันจากไป กิลเลียนไม่เพียงแต่พบแฟนเท่านั้น ยังแต่งงานอยู่ หลังแต่งงาน เธอจะไม่อยู่หอพักกับฉันอีกต่อไป ฉันอาศัยอยู่ตามลำพังในหอพักที่กว้างขวางแต่โทรมมากสามแห่ง ฉันโยนและหันไปบนเตียง ในที่สุดก็ตัดสินใจเขียนไดอารี่ ฉันชอบใช้คำพูดบันทึกชีวิต คงเพราะผมเขียนเยอะมาก ดังนั้น บทความของฉันค่อนข้างดี ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่ ฉันไม่ได้รับรางวัลน้อยลงเลย ฉันหยิบไดอารี่ของฉันออกมา เพิ่งเจอหน้าที่แล้ว จริงๆแล้วผมเขียนไว้ตอนผมเรียนจบครับ นั่นคือไดอารี่ความรักของฉัน ข้อความข้างบนมีรอยด่างมาก ฉันรู้ นั่นคือในขณะที่ฉันกำลังเขียน เกิดจากน้ำตา อกหัก เศร้า ทันใดนั้นความเจ็บปวดทื่อๆที่คุ้นเคยก็ถาโถมเข้ามาหาฉันอีกครั้ง ใบหน้าที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นในใจฉันอีกครั้ง เสียงที่ชัดเจน พูดในใจฉันคนโปรดของฉัน หรือเขา ใช่ เขาเองฉางเหวย ฉันจำครั้งแรกที่เราพบกันบนรถไฟได้ แสงอาทิตย์ที่แผดเผาในวันนั้น มันชัดเจนเหมือนไฟ แต่ฉันรู้สึกอบอุ่นกำลังดี ฉันคิดถึงทุกสุดสัปดาห์ในช่วงสองปีนั้น เขาจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อสละเวลาอันคับคั่งในโรงเรียนทหาร พูดคุยกับฉัน ทำโครงการ ช้อปปิ้งนอกเวลา ฉันนึกถึงวันก่อนรับปริญญา ฉันตัดสินใจแอบไปค่ายทหารเพื่อพบเขา ส่งผลให้เราไปถึงสถานีขนส่งตอนตีสอง ทันใดนั้นเขาก็ปรากฏตัวข้างๆฉันเหมือนพระเจ้า ทำให้ฉันสุขสันต์ ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันกำลังหางาน เขาไปกับฉันทุกที่เพื่อส่งเรซูเม่ของฉัน เมื่อฉันรู้สึกกังวลกับการสัมภาษณ์ บอกฉันทีว่าไฟเขียวเมื่อเรามาที่นี่วันนี้ ให้ฉันไม่ต้องกลัว ผมนึกถึงตอนที่ผมถูกหัวหน้ากลุ่มรังแกในเวิร์กช็อป เขาได้รับเงินเดือนหนึ่งปี ให้ฉันปล่อยให้สภาพแวดล้อมนี้เต็มไปด้วยความถูกและผิด เปลี่ยนเป็นงานที่มีความสุข แต่ฉันปฏิเสธเขาอย่างแข็งขัน ฉันบอกว่าไม่มีพ่อแม่ของเราไม่สามารถให้ความช่วยเหลือเราได้ในภายหลัง คุณอยู่ในกองทัพ บ้านทั่วทุกมุมโลก และฉัน ท้ายที่สุดคุณต้องมีความรู้สึกปลอดภัย ฉันบอกว่าฉันทำงานหนักเพื่อหางานที่มั่นคงนี้ การศึกษาของฉันไม่สูงนัก ไม่มีทักษะหลัก ฉันต้องจ่ายเงินกู้วิทยาลัยของฉัน ฉันยังต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ในวัยชราด้วย ดังนั้น งานนี้ผมเสียไม่ได้ ฉันไม่สามารถพึ่งพาคุณได้ ฉันยังมีภารกิจของตัวเองอีกมากมาย เพื่อบรรลุภารกิจเหล่านี้ ฉันทำได้เพียงเลือกที่จะทิ้งคุณไป ฉันยังบอกว่าคุณจะทิ้งฉัน บางทีคุณอาจพบพันธมิตรที่ดีกว่า และฉัน เป็นเพียงสาวชนบทธรรมดาคนหนึ่ง ฉันติดตามคุณ มันจะกลายเป็นอุปสรรคสำหรับคุณเท่านั้น กลายเป็นภาระให้คุณก้าวไปข้างหน้า คุณต้องการชีวิตที่ดีขึ้น เขากล่าวว่าเกาเสี่ยวผิง ความยากลำบากทั้งหมดที่คุณจินตนาการเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้น ตราบใดที่เราทำงานร่วมกัน สิ่งนี้จะไม่เป็นปัญหา แต่ฉันปฏิเสธ ฉันในวัยยี่สิบของฉัน มองไม่เห็นอนาคต สุดท้าย เขาเห็นด้วย ปีใหม่สิ้นสุดลงแล้ว ฉันเข้าสู่อันดับที่ยี่สิบหก ปี เห็นได้ชัดว่ามันเกินยี่สิบห้า เท่านั้น แต่ในสายตาของครอบครัว ฉันรู้สึกเหมือนฉันอายุสามสิบ ปี เสียงต่างๆที่กระตุ้นให้เกิดการแต่งงานและการคลอดบุตรเริ่มปรากฏรอบตัวฉัน คิดถึงสัตว์ประหลาดและสัตว์ประหลาดรอบตัวฉัน ฉันคิดเกี่ยวกับมัน ประนีประนอม นัดบอดครั้งแรกของฉัน ตอนนี้เรียกเขาว่าตาจ้วงแล้ว จริงๆแล้วพูดอย่างเคร่งครัด เขาไม่ใช่คู่เดทของฉัน เพราะเรารู้จักกันด้วยตัวเราเอง เขาแสดงความรักต่อฉันอย่างเปิดเผย ลองคิดดูในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เขายังคงกระตือรือร้นเช่นเคย ฉันจึงตัดสินใจทำใจกับเขาง่ายๆ แล้วทำไมคุณไม่มองหามันในบริษัทล่ะ เพราะตั้งแต่อากงจากไป ทัศนคติของทุกคนเกี่ยวกับฉันเปลี่ยนไป พวกเขาทุกคนคิดว่าฉันหยิ่ง เป็นผลให้ฉันคิดถึงคนดีเช่นนี้ คุณสมควรที่จะอยู่เป็นโสด หลังจากที่ต้าจ้วงได้รับข้อความหาคู่ฉันก็เริ่มส่งไป สุขสันต์ คืนนั้น ฉันจึงจัดเพื่อนสองสามคนมาร้องเพลงและดื่มฉลองด้วยกัน ต้าจ้วงทำงานในสถาบันสาธารณะ มักต้องรับผู้นำทุกระดับจากภาครัฐ มาและไป ไม่มีการเลื่อนตำแหน่งงาน แต่ปริมาณแอลกอฮอล์ก็เพิ่มขึ้นมาก ฉันชอบร้องเพลง แต่ฉันไม่มีความสนใจที่จะร้องเพลงร่วมกับคนอื่น ฉันเกลียดการดื่ม ดังนั้น ฉันแค่นั่งเงียบๆอยู่ที่มุมห้องตลอดทั้งคืน พยายามปลูกฝังความรู้สึกซาบซึ้งต่อต้าวง ในที่สุดในยามราตรี ต้าจ้วงตัดสินใจเลิกงานเลี้ยง เขาส่งเพื่อนไปทีละคน ในที่สุดก็ตัดสินใจส่งฉันกลับบ้าน ฉันเพิ่งงีบหลับ ฉันเห็นเขากลับมาหลังจากจ่ายเงินแล้ว นั่งยองๆอยู่ข้างๆฉัน มองมาที่ฉันด้วยความรัก และมุ้ย พร้อมจะทาปากแล้ว ฉันกลัวมาก ฉันง่วงนอนมากจนวิ่งหนีด้วยความตกใจ เสี่ยวผิง ฉันเพิ่งเห็นคุณนอนอยู่ที่นี่ ละเอียดอ่อนและน่ารักมาก ฉันอยากอยู่เคียงข้างคุณและปกป้องคุณทุกวันจริงๆ ฉันบีบรอยยิ้มของป้าของฉันออกมา ทำไมฉันถึงสูง หนึ่งจุดหกสาม เมตร มันจะละเอียดอ่อนได้อย่างไร ยังน่ารักอยู่เลย ต้าจ้วงใช้รถยนต์ไฟฟ้าของเขา ส่งฉันกลับหอพักแล้ว เขาโทรหาฉันอย่างไม่เต็มใจมานานกว่าสิบนาที ฉันเตือนตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ให้เวลาฉันมากขึ้นเพื่อจะแข็งแกร่งขึ้น ให้เวลาตัวเองมากขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่แสดงความอดทนกับต้าจ้วง วันถัดไป เพิ่งเลิกงาน ฉันเห็นต้าจ้วงเฝ้าอาคารชั้นล่างของบริษัท เฮ้ เฮ้ ความคิดที่คุณจะมาเป็นแฟนของฉัน เมื่อคืนฉันตื่นเต้นมากจนไม่ได้นอนทั้งคืน เขาอยากจะก้าวไปข้างหน้าและจับมือฉันอย่างกระตือรือร้น ฉันถูกปฏิเสธอย่างใจเย็น ฉันออกเดทกับต้าจ้วงด้วยความตั้งใจที่จะแต่งงาน ดังนั้น เมื่อต้าจ้วงเสนอว่าจะออกไปกินข้าวนอกบ้าน ฉันกล่าวว่า ทำไมไม่ไปที่บ้านของคุณและทำอาหารด้วยกันล่ะ ต้าจ้วงพาฉันไปที่บ้านของเขาอย่างมีความสุข ชุมชนเก่าแก่ที่ทรุดโทรมมาก บ้านเก่าทรุดโทรมมาก อย่ามองว่าบ้านหลังนี้ทรุดโทรมมาก แต่ทำเลนี้ดีมาก ต้าจ้วงเห็นความประหลาดใจบนใบหน้าของฉัน เขาอธิบายอย่างรวดเร็วว่าบ้านหลังนี้ไม่ถูก ฉันยังจ่ายเงินดาวมากกว่าหนึ่งแสนด้วย ฉันฝืนยิ้ม เสี่ยวผิง คุณนั่งก่อน ฉันจะทำอาหารให้คุณกิน ต้าจ้วงเดินเข้าไปในครัวที่ทรุดโทรมอย่างมีความสุข เทเห็ดแห้งถุงใหญ่ลงในอ่าง จู่ๆฉันก็ปวดหัว เราสองคนกินได้ไม่มาก คุณใส่มากเกินไป แค่พูดคุย แม่ผู้แข็งแกร่งเปิดประตูแล้วกลับมา อ่า ไม่คิดว่าลูกชายจะเจอแฟนสวยขนาดนี้ ดูเหมือนว่าฉันกลับมาผิดเวลา คุณไม่ว่าง ยุ่งต่อไป ฉันกลับไปที่แผงลอย พูดอะไรวะเนี่ย เพิ่งเดินออกไป ฉันต้องยิ้มอย่างขมขื่น ตาจ้วงหั่นมันฝรั่ง ฉันเห็นมันฝรั่งที่เขาหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่ละอันเกือบจะหนากว่าแท่งไม้ ขมับของฉันเจ็บอีกครั้ง เฮ้ เฮ้ ฉันกินข้าวที่ทำงานทุกวันธรรมดา จริงๆแล้วฉันทำอาหารไม่ค่อยเป็น ตาจ้วงหัวเราะเยาะตัวเอง หรือ มันขึ้นอยู่กับคุณที่จะทำมัน อร่อยกว่าแน่นอน ฉันจ้องมองไปที่ใบหน้าอันมืดมนของเดอจงที่ปกคลุมไปด้วยสิว ในที่สุดฉันก็สามารถบีบประโยคออกมาได้ทันใดนั้น ฉันก็จำได้ว่ามีอย่างอื่นเกิดขึ้นในที่ทำงาน ฉันไปก่อนนะเสร็จแล้ว ฉันหนีออกจากห้องใหญ่เหมือนวิ่งหนีสุดชีวิต